สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สาม นะครับผม สำหรับวันที่สามนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สามวิ่งรูดสองกับห้านะครับผม เลขที่ออกนะครับผม สามเจ็ดสี่ สองหกแปดนะครับผม สามเจ็ดเป็นล่างชุดหกตัวนะครับผม แล้วก็สี่สอง เป็นล่างชุด สี่ตัว แล้วก็สองหกแปดเป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับสามเจ็ดนะครับผมล่างชุดหกตัวนะครับผมแอดมินกันให้นะครับผม แล้วก็สองสี่ ออกสี่สองนะครับผม สามตัวก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินให้เจ็ดสองแปดนะครับผม ออกสองหกแปดผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ห้านะครับผม สำหรับวันที่ห้านะครับผม จะให้เด่นอยู่ที่สี่ วิ่งรูดสาม กับแปดนะครับผม หกก็น่ากลัวนะครับผมถ้าไม่ชอบแปด เปลี่ยนเป็นหกได้นะครับผมแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับผม สำหรับสี่นะครับผม สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หกกับสี่เก้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับสามจะมีสามสอง สามห้า สามหกกับสามเก้า และก็สามแปด สำหรับแปดนะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ และก็แปดห้านะครับผม สำหรับชุดกันนะครับผม มีสี่เจ็ด สามเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดนะครับผม เบิ้ลสี่สี่ สามสาม แล้วก็แปดแปดนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม หกแปดหนึ่ง แปดสี่ห้า ห้าสามแปด หนึ่งสี่หก แล้วก็แปดสี่สามนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สี่วิ่งรูดสามกับแปดนะครับผม สำหรับสี่นะครับผมเน้นอยู่สี่ หก สี่ เก้า สี่ สาม สี่ ห้านะครับผม สามก็จะมีสาม หก สาม เก้า สาม แปด และก็สาม สองนะครับผม สำหรับแปดนะครับผม แปด หนึ่ง แปด สี่ และก็แปด สอง สำหรับในชุดกันนะครับผม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด แล้วก็แปด เจ็ด สำหรับเบิ้ลนะครับผม สี่ สี่ แปด แปด ชุดสามตัวนะครับผม หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม แล้วก็แปด สี่ ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ